สวัสดีครับคุณฟังทุกท่านขอต้อนรับเข้าสู่รายการโลกกว้างกับภาษาอังกฤษครับ รายการออกอากาศเป็นประจำทุกวันจันทร์และวันพุธเวลา 8 นาฬิกาถึง 8 นาฬิกา30 นาที ทางคลื่นวิทยุ FM 107.25 MHz สถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยนเรศวรครับ นอกจากนี้ครับคุณฟังยังสามารถติดตามรับชมรับฟังรายการโลกกว้างกับภาษาอังกฤษ ได้ทาง YouTube ครับทางช่อง NURADIO เพื่อติดตามรับชมรับฟังรายการย้อนหลังได้อีกด้วยครับ วันนี้ครับผมมานะเติมใจ อาจารย์ประจำภาควิชาภาษาอังกฤษ คณะมนุษยศาสตร์ มหาวิทยาลัยนเรศวรรับหน้าที่ดำเนินรายการครับสำหรับหัวข้อในวันนี้ครับที่นำมาฝากคุณผู้ฟังทุกท่านกันครับ มีชื่อว่าคำคุณศัพท์ภาษาอังกฤษนอกกรอบ หรือ English Adjectives Outside the Box คุณผู้ฟังครับ เวลาที่เราพูดถึงการเรียนการสอนภาษาอังกฤษ โดยเฉพาะในประเทศไทยนั้นครับ เรามักจะนึกถึงการเรียนการสอนเกี่ยวกับไวยากรณ์หรือว่าหลักภาษา หรือที่เราเรียกกันว่า grammar ใช่ไหมครับ เช่นเดียวกันครับ เวลาที่เราสอบข้อสอบภาษาอังกฤษ เราก็มักจะทดสอบในเรื่องของหลักภาษาหลักไวยากรณ์ ว่านักเรียนนักศึกษาใช้ภาษาอังกฤษได้ถูกต้องตามหลักภาษาหลักไวยากรณ์หรือไม่ แต่จริงๆแล้วครับ ภาษาอังกฤษนั้นยังมีการใช้ภาษาอังกฤษนอกชั้นเรียน หรือที่เราอาจจะเรียกว่าภาษาอังกฤษนอกตำรา หรือว่าภาษาอังกฤษนอกกรอบก็ได้ครับ นั่นคือการใช้ภาษาอังกฤษในชีวิตประจำวันครับ อาจจะมีการใช้ภาษา หรือว่าหลักภาษาบางอย่างครับที่แตกต่างไปจากการใช้ภาษาอังกฤษในตำรา นั่นก็คือครับผู้ใช้อาจจะไม่ได้ใช้ถูกต้องตามหลักไวยากรณ์ที่เรียนในโรงเรียนเสมอไปครับ จึงเป็นที่มาของหัวข้อในวันนี้ครับ นั่นก็คือคำคุณศัพท์ภาษาอังกฤษนอกกรอบครับ ก่อนอื่นครับผมขออธิบายคำว่าคำคุณศัพท์หรือว่า adjectives กันก่อนครับ adjectives ก็คือคำที่ใช้บรรยายคุณลักษณะ หรือว่าบ่งบอกคุณลักษณะของสิ่งต่างๆครับ ไม่ว่าจะเป็นคน สัตว์ สิ่งของ วัตถุ สิ่งต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่เป็นรูปธรรม หรือว่านามธรรมครับ ซึ่งตามหลักการหลักภาษาแล้วนะครับ adjective ก็จะใช้บรรยาย จะใช้กับคำที่เป็นคำนาม หรือว่าคำที่เป็นคำสรรพนามครับ ยกตัวอย่างคำคุณศัพท์ในภาษาไทยครับ เช่น เราอาจจะบรรยายคนหรือว่าวัตถุสิ่งของอะไรก็ตามครับ เช่นบอกว่า สูง ต่ำ สวย หล่อ สั้น ยาว เร็ว ช้า ตรงนี้ก็เป็นตัวอย่างของคำคุณศัพท์ในภาษาไทยครับ แล้วก็การใช้คำคุณศัพท์ครับก็ยังสามารถใช้ในการเปรียบเทียบได้ด้วยครับ ที่เราเรียกกันว่า เปรียบเทียบแบบขั้นกว่า และเปรียบเทียบแบบขั้นสุดครับ อย่างเช่นอาจจะบอกว่า สูง สูงกว่า สูงที่สุด สวย สวยกว่า สวยที่สุด เร็ว เร็วกว่า เร็วที่สุด แบบนี้ครับ ซึ่งในวันนี้ครับผมก็จะขอยกตัวอย่างครับ การใช้ adjectives ในการเปรียบเทียบครับ แต่ว่าเป็นการใช้ adjective แบบนอกกรอบ นอกตำรา ไม่เป็นไปตามหลักภาษาครับ แต่ว่าครับถึงแม้ว่าจะไม่เป็นไปตามหลักภาษาที่เราเรียนในชั้นเรียนกันนะครับ แต่การใช้ adjective เหล่านี้ครับ เป็นที่นิยมกันอย่างแพร่หลายมากๆเลย โดยเฉพาะในกลุ่มผู้พูดภาษาอังกฤษเป็นภาษาแม่ครับ หรือว่าในกลุ่ม native speakers of English ครับ เขามักจะนิยมใช้คำคุณศัพท์นอกกรอบนี้นะครับในบริบทของการใช้ภาษาที่ไม่เป็นทางการครับ อย่างเช่นในการสนทนาทั่วไปในชีวิตประจำวัน ในการคุยกับเพื่อนๆ คุยกับครอบครัว หรือว่าอาจจะใช้ในบริบทที่ไม่เป็นทางการ แล้วก็บริบทที่ในเชิงสร้างสรรค์ก็ได้ครับ อย่างเช่น เอาไปใช้ในการแต่งเพลง เอาไปใช้ในบทเพลง เอาไปใช้ในบทกลอนบทกวีแบบนี้ หรือผู้พูดครับต้องการที่จะเน้นอารมณ์ความรู้สึก หรืออยากจะพูดแบบติดตลก หรือว่ามีอารมณ์ขันก็ได้ครับ ในวันนี้ครับผมจะขอยกตัวอย่างการใช้คุณศัพท์นอกกรอบทั้งหมด 4 คำครับ มีคำว่า best worst bad แล้วก็ funny ครับ เริ่มจากคำแรกกันก่อนเลยครับคำคุณศัพท์นอกกรอบ adjectives outside the box คำแรกครับคือคำว่า best คำว่า best ครับ คือเป็น adjective เป็นคำคุณศัพท์นะครับ แปลว่าดีที่สุดคำว่า best มาจาก adjective คำว่า good แปลว่าดีครับ ถ้าเราจะบอกว่าอะไรดีกว่าเนี่ยเราก็จะบอกว่า better ถ้าจะบอกว่าดีที่สุด ก็จะเป็นคำว่า best นะครับ เวลาที่เรียนภาษาอังกฤษกันก็มักจะท่องกันว่า good better best แบบนี้ใช่ไหมครับ อันนี้คือการใช้ตามมาตรฐานตามหลักภาษาครับ ยกตัวอย่างนะครับคำว่า best อย่างเช่นอาจจะบอกว่า the best student ก็คือนักเรียนที่ดีที่สุด the best friend เพื่อนที่ดีที่สุด หรือว่า the best content content หรือว่าเนื้อหาที่ดีที่สุด แบบนี้ครับ หรือว่าอย่างเช่นในตัวอย่างประโยคนี้ ถ้าเราจะใช้คำว่า the best ดีที่สุดนะครับ เช่นบอกว่า she's the best student in the class เขาเป็นนักเรียนที่ดีที่สุดในชั้นเรียน ตรงนี้คือการใช้ตามหลักที่เราเรียนในชั้นเรียนนะครับ ก็คือใช้คำว่า good better best คำว่า best แปลว่าดีที่สุดอยู่แล้ว แต่นะครับภาษาอังกฤษนอกตำรา หรือภาษาอังกฤษนอกกรอบในที่นี้ครับคำว่า best มีการเติม est ต่อท้ายเข้าไปด้วยนะครับ ก็จะอ่านว่า bestest bestest ตรงนี้ครับ best แปลว่าดีที่สุดอยู่แล้ว แล้วถ้าเกิดเราเติม est เข้าไปอีก bestest ตรงนี้จะแปลว่าอะไร ในที่นี้ครับความหมายก็คือเป็นการเน้นย้ำครับ แปลว่า ดีที่สุดของที่สุด หรือถ้าจะเป็นภาษาพูดก็คือ ดีสุดๆ หรือในภาษาอังกฤษครับอาจจะแปลว่า the very best คือดีที่สุดแล้ว แล้วเราต้องการจะเน้นไปอีกนะครับ ตรงนี้มักจะใช้ในการเน้นความ หรือว่าอาจจะใช้ในการกล่าวเกินจริงก็ได้ หรือผู้พูดอาจจะใช้แบบในเชิงมีอารมณ์ขัน เรามักจะนิยมใช้คำว่า bestest ในบริบทที่ไม่เป็นทางการครับ ยกตัวอย่างครับ สามารถเอาไปใช้ได้เหมือนกับคำว่า best เลย เพียงแต่ว่าเติม est เข้าไปเท่านั้นเองครับ เช่น bestest friend เพื่อนที่ดีที่สุดที่สุด bestest bestie เพื่อนรักที่ดีที่สุด bestest neighbor เพื่อนบ้านที่ดีสุดๆ แบบนี้ครับ หรือเช่นในตัวอย่างประโยคนี้ครับ You're my bestest friend in the world เธอเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของที่สุดของฉันในโลกนี้ ตรงนี้ครับถ้าใครต้องการที่จะอยากจะเน้นความมากๆเลยว่าคนนี้ดีที่สุดของที่สุดเลยครับ เราก็สามารถใช้คำว่า best แล้วเติม est เข้าไปได้ครับ bestest แต่อย่าลืมนะครับว่านี่คือภาษาอังกฤษนอกกรอบนอกตำรา แปลว่าครับเราจะไม่ใช้ในชั้นเรียน ในโรงเรียนหรือว่าในมหาวิทยาลัย หรือว่าในการสอบอะไรที่มันเป็นเชิงวิชาการที่มีการให้คะแนนหรือว่าการประเมินนะครับ เพราะว่าอาจารย์ผู้สอนหรือว่าคุณครูเนี่ยเขาก็อาจจะมองว่าแบบนี้คือผิดหลักไวยากรณ์ ไม่เป็นไปตามมาตรฐานในการใช้ภาษาอังกฤษครับ ตรงนี้คือภาษาอังกฤษนอกกรอบครับคำแรก bestest ผ่านไปเรียบร้อยครับ คราวนี้มายกตัวอย่างคำที่ 2 กันบ้างครับคำว่า worst worst คำนี้ครับคำว่า worst แปลว่าแย่ที่สุดครับ เป็น adjective มาจากคำว่า bad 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 ก็แปลว่าไม่ดี แปลว่าแย่ แปลว่าชั่วช้า แปลว่าเลวร้าย ก็ได้ครับ พอเราจะบอกว่าอะไรที่แย่กว่า เราก็จะใช้คำว่า worse worse แย่กว่า หรือถ้าแย่ที่สุดครับ worst worst อันนี้แปลว่าแย่ที่สุด เวลาที่นักเรียนนักศึกษาท่องคำศัพท์ภาษาอังกฤษคำคุณศัพท์แบบนี้กัน เขาก็จะท่องว่า bad worse worst ก็คือแย่ แย่กว่า แย่ที่สุด อันนี้เป็นการใช้แบบมาตรฐานหรือว่า standard usage อยู่นะครับสำหรับบริบทในการใช้ ก็ เหมือนกับเมื่อครู่นี้เลยนะครับ เราสามารถใช้กับคำนาม ยกตัวอย่างเช่นครับ ถ้าเราจะบอกว่า ภาพยนตร์ที่แย่ที่สุด the worst movie หรือว่า the worst time เวลาที่แย่ที่สุด เวลาที่เลวร้ายที่สุด หรือว่า the worst day วันที่แย่ที่สุด หรืออย่างเช่นในประโยคตัวอย่างนี้ครับ That was the worst movie I've ever seen. นั่นคือภาพยนตร์ที่แย่ที่สุดเท่าที่ฉันเคยดูมา ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันเรื่องนี้แย่ที่สุดแล้ว ไม่สนุกที่สุดแล้วอะไรประมาณนี้ ตรงนี้ยังเป็นการใช้ภาษาอังกฤษแบบมาตรฐานในชั้นเรียนอยู่ครับ คราวนี้มาถึงตัวอย่างของการใช้แบบนอกกรอบนอกตำรากันบ้างครับคำว่า worst เติม est เข้าไปครับ อ่านว่า worstest worstest ความหมายก็คือเป็นการเน้นครับว่าสิ่งนี้แย่ที่สุดของที่สุด หรือว่าเลวร้ายสุดๆ หรือว่า the very worst ตรงนี้ก็คล้ายๆกับ the best bestest เมื่อครู่นี้เลยครับ ก็คือใช้เพื่อต้องการเน้นเน้นความเน้นย้ำเน้น เพื่อให้มันตลกขบขันหรืออะไรก็แล้วแต่เน้นอารมณ์ความรู้สึกบริบทที่ไม่เป็นทางการ ยกตัวอย่างคำครับ เช่นบอกว่า the worstest day วันที่เลวร้ายสุดๆ the worstest time เวลาที่แย่สุดๆ the worstest movie ภาพยนตร์ที่แย่สุดๆ ไม่มีอะไรแย่กว่าเรื่องนี้อีกแล้วประมาณนี้ครับ หรืออย่างเช่นตัวอย่างประโยคนี้ครับ บอกว่า That was the worstest day ever. นั่นเป็นวันที่เลวร้ายสุดๆ เท่าที่เคยมีมา อย่าลืมนะครับว่าการใช้คำว่า worstest ตรงนี้เป็นการใช้ในบริบทที่ไม่เป็นทางการครับ แล้วก็มักจะนิยมใช้ในภาษาพูดหรือว่าการพูดมากกว่าในการเขียนหรือว่าบริบทที่เป็นทางการครับ คราวนี้ก็มาถึงตัวอย่างคำที่ 3 กันบ้างครับคำว่า bad ในที่นี้ก็จะขอยกตัวอย่างการใช้แบบมาตรฐานก่อนครับ หรือว่า standard usage คำว่า bad เมื่อกี้เจอไปครั้งหนึ่งแล้วใช่ไหมครับ ความหมายก็คือแปลว่าไม่ดี แย่ เลวร้าย หรือว่า ชั่วช้าก็ได้ครับ หรือภาษาอังกฤษก็คือ poor quality or not good ตัวอย่างครับอาจจะใช้คำว่า bad กับคนสัตว์สิ่งของสิ่งที่เป็นรูปธรรมนามธรรมต่างๆ ก็ได้ เช่นคำว่า bad idea เป็นไอเดียที่ไม่ค่อยดีเลย bad traffic การจราจรติดขัดหนักมาก bad temper อารมณ์ไม่ดี อารมณ์เสียแบบนี้เป็นต้นครับ หรือเช่นในตัวอย่างประโยคนี้ครับ ใช้คำว่า bad He has a bad habit of arriving late. เขามีนิสัยไม่ดีที่มาสายเป็นประจำ ตรงนี้ก็ใช้คำว่า bad กับคำว่า habit habit ก็คือเป็นนิสัยหรือเป็นสิ่งที่ทำเป็นประจำ คราวนี้ก็มาถึงคำว่า bad เมื่อใช้นอกกรอบนะครับ ปกติคำว่า bad เวลาที่เราบอกว่าแย่กว่าแย่ที่สุดเนี่ย เราจะใช้คำว่า bad badder ใช้คำว่า bad worse worst นะครับ แต่การใช้นอกกรอบเนี่ยเขาใช้คำว่า baddest baddest นะครับคำว่า bad ก็เติม dest เข้าไปครับ ตัวนี้ครับ baddest กลายเป็นว่าเขาใช้คำนี้ครับในรูปแบบของภาษาแสลงครับ แล้วก็ความหมายเนี่ยไม่ได้แปลว่า bad นะครับ baddest ไม่ได้แปลว่า bad แต่เป็นภาษาแสลงเป็นคำแสลง baddest หมายถึงดีที่สุด เจ๋งที่สุด น่าประทับใจที่สุด เห็นไหมครับ ความหมายตรงกันข้ามกับความหมายเดิมคำว่า bad เลยนะครับ bad เดิมแปลว่าไม่ดีเลวร้าย แย่ พอเป็น baddest กลายเป็นว่าดีที่สุด เจ๋งที่สุด น่าประทับใจที่สุด หรือภาษาอังกฤษครับ มีความหมายใกล้เคียงกับคำว่า the best the most impressive นี่คือประทับใจที่สุด หรือว่า the coolest ก็คือเจ๋งที่สุด ยอดเยี่ยมที่สุดแบบนี้ครับ ครับเราก็สามารถนำคำว่า baddest ไปบรรยายคนสัตว์สิ่งของหรือสิ่งต่างๆ ได้ยกตัวอย่างเช่นครับ อาจจะบอกว่า the baddest person คนเนี้ยเจ๋งที่สุดละ the baddest car รถคันนี้ยอดเยี่ยมที่สุด the baddest villain เป็นผู้ร้ายที่เจ๋งที่สุดนะครับ ผู้ร้ายบางคนก็มี character ที่โดดเด่นที่แบบ cool ๆอะไรแบบนี้นะครับ เราก็อาจจะรู้สึกชื่นชมในบางคุณลักษณะของเขาก็ได้แบบนี้ครับ หรืออย่างเช่นในตัวอย่างประโยคนี้ครับ He's the baddest guy in the neighborhood. เขาเป็นคนที่เจ๋งที่สุดในละแวกนี้แหละนะครับ ตัวนี้คือคำว่า the baddest guy ไม่ได้แปลว่าเลวร้ายที่สุดนะครับ แต่หมายถึงว่าคนเนี้ยเจ๋งที่สุด ก็ยอดเยี่ยมที่สุดในย่านนี้ในละแวกนี้แล้ว ตอนนี้คำคุณศัพท์นอกกรอบครับก็ผ่านไปแล้ว 3 คำครับ แล้วก็มาถึงคำที่ 4 ซึ่งเป็นคำสุดท้ายครับสำหรับวันนี้ครับคำว่า fun คำว่า fun แปลว่าสนุก หรือแปลว่าน่าสนุกครับ เวลาที่เราจะบอกว่าสนุกกว่า เราจะใช้คำว่า more fun แปลว่าสนุกกว่าครับ เราเติมคำว่า more เข้าไป more แปลว่ากว่า แปลว่ามากกว่า และถ้าเราจะบอกว่าสนุกที่สุดครับ เราจะใช้คำว่า most fun most fun แปลว่าสนุกที่สุดคำว่า most แปลว่าที่สุดครับ ยกตัวอย่างในประโยคครับ เช่น ถ้าเราจะบอกว่าอะไรสักอย่างมันสนุกมากกว่า อย่างเช่นตัวอย่างประโยคนี้ครับ This game is more fun than the last one. เกมนี้สนุกมากกว่าเกมที่แล้วซะอีก หรืออีกตัวอย่างประโยคนึงครับ ถ้าเราจะบอกว่าอะไรสนุกที่สุดครับ จะใช้คำว่า the most fun อย่างเช่นประโยคตัวอย่างนี้ครับ The party last night was the most fun event of the year.
งานเลี้ยงเมื่อคืนเป็นงานที่สนุกที่สุดในปีนี้ครับ ครับแล้วก็มาถึงตัวอย่างของการใช้คำว่า fun เปรียบเทียบแบบขั้นกว่าแล้วก็ขั้นสุดแบบนอกกรอบกันบ้างครับ เมื่อกี้ครับคำว่า fun สนุกมากกว่าใช้คำว่า more fun แต่นอกกรอบครับจะใช้คำว่า funner funner ก็คือคำว่า fun ครับแล้วก็เติม ner เข้าไป แล้วส่วนคำว่าสนุกที่สุดครับ เมื่อกี้ใช้คำว่า the most fun ตอนนี้ก็จะเปลี่ยนครับเป็น funnest funnest คำว่า fun แล้วก็เติม nest เข้าไปครับ ก็จะแปลว่าสนุกที่สุดครับ อย่างเช่นครับ เราก็อาจจะบอกว่า it's really funner เรื่องนี้สนุกกว่าจริงๆ หรืออาจจะบอกว่า this was the funnest year ever ปีนี้เป็นปีที่สนุกที่สุดเท่าที่เคยมีมา แบบนี้ครับก็เป็นการเน้นย้ำเหมือนกัน เน้นอารมณ์ความรู้สึก แล้วก็มักจะนิยมใช้ในบริบทที่ไม่เป็นทางการอย่างที่ได้ยกตัวอย่างกันไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับ คุณผู้ฟังครับสำหรับวันนี้ครับการใช้คำคุณศัพท์นอกกรอบนอกตำรา ก็ได้ยกตัวอย่างกันไปอยู่ 4 คำครับคำแรกก็คือคำว่า bestest ก็คือ best แล้วเติม est เข้าไปครับ bestest คำที่2ครับ worstest คำว่า worst แล้วเติม est เข้าไปครับ worstest คำที่3ครับ baddest baddest ปกติคำว่า bad เราก็จะใช้คำว่า bad worst worst ใช่ไหมครับ แต่ในนี้ใช้ว่า bad baddest baddest ก็เป็นคำแสลงครับ แปลว่าเจ๋งที่สุด ไม่ได้แปลว่าเลวร้ายที่สุดครับ แล้วก็ตัวอย่างคำสุดท้ายครับคำที่ 4คำว่า funner funnest ก็แปลว่าสนุกสนานมากกว่าสนุกสนานที่สุดแบบนี้ครับ ซึ่งคำคุณศัพท์นอกกรอบที่ยกตัวอย่างมานี้นะครับ แม้จะนิยมใช้กันอย่างแพร่หลายเลย โดยเฉพาะในหมู่เจ้าของภาษาอังกฤษ ผู้ใช้ภาษาอังกฤษเป็นภาษาแม่นะครับ ไม่ว่าจะเด็กไม่ว่าจะผู้ใหญ่ ไม่ว่าจะวัยรุ่นวัยไหนก็ตามครับ เขาก็มักจะนิยมใช้ในภาษาพูดมากกว่าภาษาเขียนครับ แล้วก็ที่สำคัญครับมักจะนิยมใช้ในสถานการณ์ที่ไม่เป็นทางการ ก็คือการสนทนาทั่วไปในชีวิตประจำวัน คุยกันอย่างเป็นกันเอง ระหว่างเพื่อนระหว่างครอบครัว หรือว่าในบริบททั่วๆไป หรืออาจจะนิยมใช้ในการใช้ภาษาเชิงสร้างสรรค์ครับ อย่างเช่นในบทเพลง บทกลอน บทกวีต่างๆ ก็มักจะได้ยินคำเหล่านี้บ่อยๆ หรือครับเขาอาจจะนิยมใช้เพื่อเน้นย้ำอารมณ์ความรู้สึก หรือว่าแสดงอารมณ์ขันเวลาพูดก็ได้ครับ อย่างไรก็ตามครับ หากคุณผู้ฟังใช้ภาษาอังกฤษในโรงเรียน ในมหาวิทยาลัย หรือว่าในการสอบวัดระดับภาษาอังกฤษต่างๆ หรือในบริบทที่เป็นทางการ เช่นการเขียนเชิงวิชาการต่างๆ ครับ คุณผู้ฟังก็ควรจะใช้ภาษาอังกฤษแบบที่เป็นมาตรฐาน แบบ standard usage มากกว่าภาษาอังกฤษนอกกรอบ ดังที่ได้ยกตัวอย่างไปในวันนี้ครับสำหรับวันนี้ครับ รายการโลกกว้างกับภาษาอังกฤษก็ได้หมดเวลาลงแล้วครับ ผมมานะเติมใจขอลาคุณผู้ฟังทุกท่านไปก่อนครับ พบกันใหม่ในครั้งหน้าครับ สวัสดีครับ